สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับถาอีกแล้ว แล้วถาก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ Subaru XV ปี 2018 ค่ะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ พร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะเดี๋ยวมีฟังก์ชันอะไรบ้าง มาชมเลยค่ะ เริ่มด้วยที่ฟังก์ชันแรกเลยนะคะ เราจะมีสวิตช์ค่ะ สามารถสั่งเปิดปิดได้เลยอยู่ตำแหน่งด้านหน้าคนขับนะคะนี่ หากเปิดไฟค่ะ มีระบบไฟเดิมของรถนะคะ ติดขึ้นมาที่สวิตช์แบบนี้ด้วยเดี๋ยวลองใช้งานกันให้ดูค่ะ ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะตำแหน่งสายไฟค่ะเก็บเรียบร้อยสวยงามเลย ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ ได้งานเนียบๆเรียบร้อยแบบนี้แน่นอนค่ะ ด้านหลังค่ะ สั่งปิดจากตำแหน่งสวิตช์นี้ได้เลย ยังมีในส่วนของตัว safety ที่เป็นระบบกันหนีบอีกด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ฝาท้ายเด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวปิดให้ดูอีกครั้ง ของเราจะใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ฝาท้ายก็ลงมานิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนเปิดเดิมที่ด้านหลังนะ แค่กดและปล่อยมือแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องออกแรงยกหรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะ เราใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลย อันนี้ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใด ๆ เลยนะคะ กดแบบนี้เลยค่ะ กดไปที่ปุ่มคลายล็อกนะคะ 3 ครั้งเท่านั้นเอง สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดได้เลยค่ะ และที่ขาดไปไม่ได้เลยค่ะ เป็นในส่วนของตัว kick sensor หรือว่าระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนั่นเอง ตำแหน่งจะอยู่ตรงกลางนี้เลยนะคะ เซ็นเซอร์แม่นยำมากๆเลยค่ะ เซ็นเซอร์ของเราจับไวมากนะคะ ใช้งานง่ายๆ เตะแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง สามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดและปิดได้เลยนะคะ หากท่านใดนะคะที่ใช้รถ Subaru XV สนใจอยากติดตั้งในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้าน JSPRO ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ